ครับ สวัสดีครับ คอนเทนต์ของคลิปนี้คือไฟหนึ่งหนึ่งกับ iron golem แบบไม่มีต่อบล็อกครับ มาดูกันผมจะชนะได้ไหม มา ได้ขอเปิดก่อนได้เปรียบว่ะ เฮ้ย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  มันจะแรงไปหน่อยเปล่า มันจะแรงไปหน่อยเปล่า แต่เดินช้าชะมัดเลยเพื่อน เฮ้ย ผมตาย What the hell ไม่เป็นไรเพราะตานี้ผมพุ่งมากี่ครั้งก็ได้ครับ ไม่มีการต่อบล็อก ใช่ไหม ผมจะไม่ต่อบล็อกนะครับ ผมจะสู้กับมันซึ่งซึ่งหน้าเลยด้วยฝีมืออัน แข็งแกร่งของผม เออมันเดินติดมาได้นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้จับทั้งวันก็ฆ่าไม่ได้หรอกไอ้โกเลม เอ้าดาบพัง เอา pickaxe ฟาดมันไป มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ เหล็กเออกว่าจะฆ่าได้ โคตรเหนื่อยครับ เอาล่ะฝันดีครับ คลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง iron golem เฮ้ย มี iron golem แล้วแกก็ ไม่ควรจะมีชีวิตอยู่แล้ว ย่าล้างบ้าน villagers villagers อยู่ในบ้านใช่ไหม villager นี่ฉันเผาทั้งบ้านเลยกัน <laughs> เออครับ คลิปหน้าทำลายหมู่บ้าน villager ก็จบคลิปวันนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า วู้